สวัสดีครับผมปูลมขุดดินจ้างครับวันนี้ ผมจะมา บอกวิธีการดูแลรักษาแมคโครเบื้องต้นนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ วิธีการดูแลรักษาเบื้องต้นก็คือทำตอนเช้านะครับ เหมือนรถจอดค้างคืนไว้คืนหนึ่งนะตื่นเช้ามาก่อนที่เราจะติดเครื่องทำงานต้อง ทำสิ่งพวกนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะทำการติดเครื่องนะครับ อยู่กับโคเบโก้ Mark 10ครับ K200 Mark 10ครับ เริ่มจากขั้นตอนที่1นะครับขั้นตอนที่1เราก็ ระบายน้ำออกจากถังน้ำมันโซล่าครับตรงนี้มันจะมี ทางด้านซ้ายนะครับฝาข้างเปิดฝาข้างมันจะมีก๊อกนะครับก๊อกเดนน้ำมันทิ้งนะครับ ให้เราเปิดนะครับ เปิดตัวนี้เพื่อจะ ทำการถ่ายน้ำมันน้ำออกจากน้ำมันโซล่านะครับเพราะว่าน้ำคุณสมบัติของมันจะมีน้ำหนักกว่าน้ำมันโซล่านะครับเมื่อเราจอดทิ้งไว้ทั้งคืนน้ำมันจะลงไปอยู่ ที่ก้นถังครับเราก็ทำการเปิดครับ เปิดแล้วก็จะมี น้ำมันที่ปนกับน้ำ ไหลออกมานะครับให้เราเปิดทิ้งประมาณสัก1 ลิตรนะครับเปิดทิ้งไปเลยครับไม่ต้องเสียดายครับ โอเคครับ โอเค เมื่อเราเปิดได้สักพักแล้วเราก็ ปิดนะครับ ทำการปิดวาล์วก๊อกตรงนี้นะครับ นี่เป็นการระบาย น้ำออกจากถังโซล่านะครับ ขั้นตอนที่1ครับ เรามาดูขั้นตอนที่2กันนะครับ ขั้นตอนที่2ก็คือ ตรวจวัดน้ำมันเครื่องครับ ตรวจวัดน้ำมันเครื่องนี่ต้องขึ้นมาที่บนเครื่องครับมันจะมีเข็มวัดน้ำมันเครื่องอยู่นะครับ ผมจะ สาธิตให้ดูนะครับ การวัดน้ำมันเครื่องก็คือถอดเข็มออกมาครับแล้วก็เช็ด ลงไปนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็น ตารางนะครับเห็นไหม นี่ครับตารางที่เป็นตารางแบบนี้นะครับ น้ำมันเครื่องอ่ะ ต้องให้อยู่อย่างน้อยก็คือ กลางๆครับอยู่กลางๆครับพอดีครับให้น้ำมันเครื่องอยู่ประมาณกลางๆครับ เราจะต้องตรวจวัดตอนเช้านะครับเพราะว่ารถจอดทิ้งไว้น้ำมันเครื่องมันจะ เด็ดลงท้องอ่างครับให้เรา ทำการเช็ดแล้วก็เสียบลงไปใหม่นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา ดูนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคครับให้อยู่ประมาณขนาดนี้ครับนี่มันเครื่องอยู่ เต็มแม็กเลยนะครับอยู่ที่ระดับสูงสุดเลยถือว่าโอเคนะครับ มันเครื่องใส ถือว่าใสสะอาดมากครับ ขั้นตอนที่2คือการเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ว่าน้ำมันเครื่องยังอยู่ในระดับที่พอดีไหม ขั้นตอนที่3นะครับคือการ เช็คน้ำครับน้ำในหม้อน้ำของเครื่องนะครับ ว่า โอ้ยแข็งมากเลย ก็ยังอยู่เต็มหรือเปล่านะครับเพราะว่า แมคโครเป็น ใช้น้ำเป็นตัวระบายความร้อนนะ ต้องกดแข็งหน่อยครับ อันสำคัญนะครับ น้ำนี่ต้องให้เต็มอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าถ้าน้ำขาดนี่พังนะครับเครื่อง ไม่มีตัวระบายความร้อนนะครับตัวเช็คน้ำนะครับ ขั้นตอนที่3ตัวเช็คน้ำมาถึงขั้นตอนที่4นะครับ พอตอนที่4นี่ตรวจเช็ค น้ำมันมอเตอร์สวิงครับ มันจะอยู่ในมอเตอร์สวิงตรงนี้นะครับชุดมอเตอร์สวิงนะครับก็หลักการเดียวกับน้ำมันเครื่องนะครับ ให้เพื่อนชักเข็มวัดออกมาแล้วก็ เอาผ้าเช็ดนะครับ คล้ายๆกันครับมันจะมี เพื่อนเห็นไหมครับมันจะมี2เส้นใช่ไหมครับ ให้อย่างน้อยอยู่เส้นล่างนะครับ คือมากสุดก็ให้อยู่ที่เส้นบนครับผมเช็ดแล้วก็ลองจิ้มดูใหม่ ต้องเช็คทุกวันนะครับ สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยเพราะว่าสำคัญต่อเครื่องมากนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลรักษามันให้ดีมันก็จะ ใช่ไหมครับนี่ครับนี่ก็ อยู่ บนนะครับอยู่ขีดบนนะครับ ถือว่าเห็นไหมครับนี่ครับ ขีดบนถือว่า มากติดข้างมากแต่ก็ให้มันมากกว่าก่อนก็ดีนะครับ แต่ถ้าแห้งก็พังเหมือนกันนะครับมอเตอร์สวิงพังนะครับ น้ำมันตัวนี้ใช้เป็นน้ำมันเกียร์นะครับ การ เติมเพื่อเหมือนการหล่อลื่นในเฟืองมอเตอร์สวิงครับ มาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ อัดจาระบีนะครับเพื่อนๆ จาระบีก็สำคัญนะครับเพราะว่าแมคโครนี่ เหล็กถูเหล็กนะครับถ้าเราไม่มีน้ำมัน จาระบีเพื่อหล่อลื่นแล้วก็ มันจะสึกหล่อไวนะครับ เดี๋ยวครับผม สาธิตวิธีการอ่าน จาระบีให้ดูสักเล็กน้อยครับ เพื่อนๆครับแมคโครก็น่าจะรู้เลยนะครับว่าแมคโครมันมี จุดไหนบ้างที่ต้องอัดจาระบีนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูครับ นี่ครับมี สลักครับ ทุกสลักมันจะมีรูอัดอยู่นะครับ มีรูมีหัวจาระบีอัดนะครับ สลัก นี่ครับจะมีหมดครับ อัดทุกวันนะครับนี่ครับจะมีรูทั้งหมดนะครับเนี่ยรูทุกรูเลย ให้เราใช้ หัวอัดนะครับเสียบเข้าไป บางทีมันก็มีเศษดินเศษอะไรนะครับเข้าไป ติดอยู่ข้างในนะครับให้เราทำการ เคลียร์ออกนะครับ เคลียร์ดินน้อยหมดก่อน มีคร่าวๆก็ประมาณ5อย่างนะครับผมพูดนะครับทุกเช้านะครับ ก่อนทำการสตาร์ทเครื่องใช้งานต้องทำ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดก่อนนะครับ อัจฉริบีนะครับ ประมาณนี้เยอะไปก็ไม่ดีนะครับมันจะออกมามันจะหกเขอะไปหมดนะครับมันจะสกปรกนะครับ น้อยเกินก็ไม่ดีนะครับให้พอดีพอดีครับทุกอย่างต้องพอดีพอดีนะครับ ทุกข้อทุกสลักจะมี หัวจระบีอยู่นะครับให้เพื่อนๆอัดเข้าไปทุกข้อเลยนะครับ อย่างนี้ครับวันนี้ผมอัดให้ดูไม่หมดทุกสลักนะครับพอให้ดูเพื่อนๆพอเข้าใจพอนะครับ เอวอะไรมีหมดนะครับ เอาให้เพื่อนๆพอเข้าใจพอนะครับ โอเคครับก็ ประมาณนี้นะครับ วิธีการดูแลรักษารถแมคโครครับเบื้องต้นนะครับ มี 4-5 อย่างครับแต่ต้องทำทุกเช้านะครับ เหตุผลที่ทำไมต้องทำตอนเช้านะเพราะว่า เมื่อเราจอดรถทิ้งไว้คืนหนึ่งครับน้ำมันเครื่อง มันจะเด็ดลงสู่ก้นอ่างครับ น้ำที่อยู่ในถังโซล่าก็จะเด็ดลงก้นอ่างนะครับ นี่ครับ ก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ทำงานติดเครื่องทำงานได้ปกติครับ โอเคครับ นี่ครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนขับรถแมคโครครับ สอนกับมังเซนครับ ทีนี้ก็ทำการติดเครื่องได้ปกตินะครับติดเครื่องก็ เปิดกุญแจนะครับ มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับให้ หน้าจอมัน เซตก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะสตาร์ทเครื่องได้นะครับ แค่นี้ครับง่ายๆครับ ใช้งานได้แล้วครับ โอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยว ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูมาเข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับขอบคุณมากๆครับ ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ